ว้าว น่ากินจังเลย สีสันน่ากินมากครับ โอ้ เต็มจานเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ วันนี้เรากิน ผัดกะเพรา ไข่ดาวเต็มเลยครับนี่ ถาดครับวันนี้กินถาดครับ กะเพราถาดครับวันนี้ครับ
วันนี้เขาจะมากินกะเพราถาดค่ะ
โอ้ จังได๋สิกินหมดเนาะบัดนี้เนาะ จังได๋สิกินเหลือ เฮ้ยหิวแล้วพี่น้องมาครับ
ผัดกะเพรา ไม่ต้องเยอะ
น่าแตกครับพี่น้อง
แค่ใส่ใจพิเศษไข่ดาว3 ฟอง
มาครับพี่น้องครับ
<laughs> ลุยกันเลยค่ะ
กินน้ำกันครับ
หอมหอมหอ
โอ้
ม
คำยังไงก่อนเลย สุดยอด ยอดแครอท แครอท ไข่เอาพี่น้อง ครับ อ๋อเจาะแล้วเจาะเจาะเจาะ พูดอ่ะ
พิเศษใส่ไข่ดาว
นะครับพี่น้องครับ ยุคโควิดครับ กินไข่หลายๆ โอ้โห เพิ่ม เต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย
แซ่บยังไม่ออก
ยอด
บอกว่า ครับ หอมหิว อาหารง่ายๆ กะเพราหมูสับ พอมาสอนกันนะพ่อ ต้องลองเด้อพี่น้อง
เด็ดเด็ด
ชอบมั้ย
เอาใจคนใช้แรงงานครับ
มื้อนี้คุณพ่ออยากในจานให้ อยากกินกะเพราจากจานนี้ป่ะนะ จัดไปครับ กะเพราถาด
กินเมื่อถาดนี่ก็ ท้องนี่ซ้ำกับตาแล้วพี่น้อง
ชอบไหมพ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยค่ะ เพจน้อยๆค่อยเป็นค่อยไป ต้องลองค่ะ
ไม่มีวิธีทำครับ แต่ว่ากินให้ดู <laughs> กินข้าวน้ำกันแล้วครับ พูดถึงมาเนาะ เห็นไหมพี่น้อง กินข้าว ช่วงนี้ยุคโควิดครับ กินน้ำกันหลายคนบ่ได้เนาะ ต้องกินผ่านออนไลน์จริงๆแล้วเนาะ
แซ่บ แซ่บจ้ะแซ่บ จัดเลยเด้อจ้ะ ง่ายๆ กินไข่บำรุงไข่ กินไข่ดาวบำรุงไข่ดาว สุดยอดเพราะ ต้องลองครับ ทำยังไงพี่น้อง ทำยังไง
เด็ดเด็ดในการ
กินผักแล้ว
เจาะไข่แดงครับเจาะไข่แดง เนี่ย <laughs>
สวยงามมาก อร่อยด้วย
โอ้ สุดยอดครับ พูดได้คำเดียวครับ อร่อย สุดยอด
สองคำนี้พ่อ อร่อย พูดได้คำเดียว แซ่บ ปวดก็กินคำเป็นแต่แซ่บเนี่ย
เออ
เมนูหลักของบ้านเขา
เมนูง่ายๆบ้านเรานี่แหละ แต่ว่ากินน้ำเด็กก็แซ่บครับพี่น้องครับ
ยุคโควิด เศรษฐกิจพอเพียงต้องมาพี่น้อง ปลูกผักกินเอง
อาหารธรรมดาธรรมดาพี่น้อง ไปร้านอาหารตามสั่งกะ อาหารคิดหยังบ่ออกก็คือกะเพราแหละครับพี่น้องครับ อันนี้มาอยู่นี่โดนเนาะเราบ่ค่อยได้กินเนาะ
ครับ
เรามาอยู่ดินแดนป่าดิบครับ ประเทศญี่ปุ่นเราก็บ่ค่อยได้กินกะเพราปานใดนะครับ
มันปลูกบ่ได้ค่ะ มันปลูกได้แต่หน้าร้อน อันนี้เขาปลูกกิน ปลูกเองได้ค่ะนี่ ปลูกไว้กินเอง อยู่หลังบ้าน
จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ต้องลองของเราหน่อยเด้อครับ เราจะ มาอัพเรื่อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เขาก็โดนเติมเลยเนาะ นานๆที ยังไงก็ฝากกันด้วยครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ต้องลองของเราด้วยนะครับ พบกันไหมครับพี่น้องครับ
มื้อหน้าสิมากินโชว์ใหม่เด้อค่ะ
จะมีอะไรมาให้ชมติดตามนะครับผม
สำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ต้องลอง
เต็มท้องอันเนี้ย แซ่บหลาย